Coming like a Hellcat.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับกับ เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับแล้วก็มีคนกระเด็นไปตายอย่างรวดเร็ว แหม่แล้วก็เราจะไปซื้ออะไรกัน เห็นไหมครับ โจนึกว่ามันจะให้ฟรี ยัง ทำไมวันนี้เกตเยอะจังอ่ะ สองคนอ่ะ เอ๊ะ no yes no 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 อะไรวะ แล้วมันจะถามทำไมอ่ะ กด yes กด no ก็ไม่ได้อ่ะ แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ อึ๊บ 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 เมื่อกี้มีคนหัวกระเด็น เพราะฉะนั้นเราห้ามเป็นเหมือนเขาเข้าใจไหม นี่มันแบบท้าทายความสูง โอเคขวาแล้วก็ซ้ายก็โอเคได้ขวาแล้วก็ซ้ายไปกัน เออ ท้าทายความสูงมาก เอ๊ะ ไปกันเอ๊ะ ไปกันเอ๊ะ ไปกันเออ มาเลเวล 5 อย่างรวดเร็ว เข้ากับเพลงอันสนุกสนาน แล้วนี่มันคืออะไร ให้เราเดินผ่านเฉยๆเหรอ ยังไม่ตายอีก ไปกันแล้ว มีไอ้นี่ ทำใจนะครับ ทำได้อย่างเดียวคือทำใจตอนนี้นะครับ อึ๊บ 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 โอเค เรามาเลเวล 10อย่างรวดเร็ว เฮ้ย เพราะ บอกว่าเขาอยากมีเพื่อน แต่เรา ขอนำเขาไปก่อนนะครับ โอ้เราต้องรีบจบเกมนี้ให้เร็วที่สุด เฮ้อ ไปอย่างรวดเร็วฮึบ ฮึบ ฮึบ ไม่ อะไรกันอ่ะ ช่างมันเถอะแล้วมันทำไมมันต้องขึ้นมาตอนที่เราตายด้วย ต้องเป็นกิฟต์เตแหละ นี้ต้อง ระมัดระวังอย่างเดียวนะครับ อึ๊บ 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 โอ้โห ตรงเป๊ะเลย ตรงนี้ใช่ปะ ไป ลุย อึ๊บ เซนต้าข้ามาหาเจ้าแล้วง่า มาอย่าง เร็ว ปากแห้งเลยอะ พูดปากแห้งเลยอะ เอ๊ะ ไปรอ เกมดีมาก ผ่อนคลายผ่อนคลายตกลงไปแล้วก็ยังมีแผ่นรองรับ ถูกไหม เอ๊ะค่ะโปรเฟกมาก ไม่เห็นมีอะไรเลย แค่ขึ้นอ๋ออันนี้มันจะ ค่อยหาย ไป นึกว่าจะให้ยืนได้ ยากเลยทีนี้ กระโดดแบบโฟร์ฟิกมากอะแต่เนี่ย โอ้โหไกลไกลมีอันเดียวเนี่ยนะแค่นี้ เอ้าเดินได้ก็ไม่บอก <laughs> โอ้โห เล่นมีกับดักอยู่ตรงหน้าซะด้วย อะไรอะโดนตรงไหนอะแขนเหรอเออ ให้มันไป ยังไงด่านนี้มันก็ยากอยู่แล้ว อึ๊บ อึ๊บ ฮ่า ถ้าผม ครับก็ ขอให้ท่านเข้าใจว่าเรากำลังตั้งใจเล่นเพื่อให้ผ่านให้เร็วที่สุดนะครับ และตายน้อยที่สุด ตายน้อยที่สุดเหรอ เพราะว่าเราตายไป10 ครั้งแล้วไง อะไร ให้กินอย่างเดียวใช่ปะ ยังไม่มีกับดักอะไรเหรอ มาอ้าย ตายไปซะ ลงมาถึงชั้นล่างเลย นี่มันคืออะไรกัน ไปไม่ถึงอ่ะ ไปอย่างยากอ่ะ เดี๋ยวนะ อึ๊บ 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 กว่าจะผ่านได้เนาะ แม่งนึกว่าจะให้กระโดดข้ามสีแดง ปรากฏมันแค่ นี้เหรอ ฮะ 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 ฆ่าตัวตาย อะไรอ่ะ ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย ประวัติการฆ่าตัวตายนะครับ เรามาอยู่อีกเลเวลหนึ่งฆ่าตัวตายอีก เราอยู่เลเวลหนึ่ง โอเค ว้า เลเวลนั้นผ่านยาก มาก ไม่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  ไม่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  เราจะตาย เราขอตายเราขอตายผู้หญิงเจ้าไปก่อนละ เออ นี่อุตส่าห์จะช่วยนะเนี่ย แต่ไม่มองกลับได้ โอเคถึงแล้ว ตาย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 ถึงด่าน33มีคนอยู่35แล้ว50แม่ง ได้ไงด่านเยอะเยอะ เยอะขนาด นี้ ก็ห่างโคตรอ่ะ แล้วก็กระโดดไกล ใช่ไหม น่า ไปแล้วไปแล้ว ฮุบ จ้า ไอ้ยะป่ะ โอเคอันนี้คืออะไร อะไร ขวาแล้วก็ไม่ใช่กลาง What the fuck? What the fuck? นี่มันคืออะไร อ๋อ ซ้าย ขวา ซ้าย ขอบคุณเจ้าคริส อันนี้คือวิ่งยาวใช่ไหม38ไป29นี่ ยาวมาก จุดหมายอยู่ไม่ไกลเอื้อม เย้ มันไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อน นี่ถึงขนาดสูงมากจนต้องมาอยู่อีกด่านเลยใช่ไหมเนี่ย เรา favorite แล้ว favorite if you buy one Robux นี่มันคืออะไร แล้วจะ favorite ทำเพื่อยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ ถ้ามันได้จริงจะโอ้โหขึ้นมาเลยนะ ผ่อนคลายมือแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ไอเสานี่มันทำอะไรทำแวะอะไรเนี่ย ไอเสา ตื้อเนี่ยไอเสา อย่ามาด่าเสา นั่นไงเสาตื้ออะ ลุงนี้ไม่อยู่วันเสาร์ดีกว่า รำคาญเสามาก ไปละ เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย โอเคแล้วเราจะได้ขึ้นไปอีกชั้น ไม่เราไปด่านต่อ อันนี้ทำไมแค่ด่านอันแรกก็ไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องดูวิวนี้ อันนี้โดน ต้องดูวิวนี้ โอเค โดนตรงไหนอ่ะ โดนได้ไงอ่ะนิสัยไม่ดี มองอย่างนี้บ้าง แนวนี้ถนัดกว่า โดนส้นตีนมันอะ เย้ ไป ความสูงที่สูงเหลือเกินเนาะ อ่ะ ไป เลย เย้ yes ถึงแล้ว50นี่มันคือ อะไร เมื่อกี้ได้ว่าน่ากลัวมากอ่ะ กระโดดฆ่าตัวตายอ่ะ no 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 มันจะมาสกิปทำไมวะกูก็อยู่ในเวทสูงสุดแล้ว accept ทุกคนเลย เดี๋ยวนะตรงนั้นมีอะไร ไปเร็วๆไปเร็วๆอ๋อได้ speed เพราะฉะนั้นเราจะเร่ง speed ให้เร็วไวมาก น่า เฮ้ย เร็วไวทันใจไหม ทันใจมากอ่ะ แช่อ่าง เห็นคาหน้าอ้าฮะนี่มันคืออะไร นั่นแหละ เอาให้หมดเอามาให้หมด ไปกัน กูไม่เล่นไอ้นี่ละไอ้เหี้ยอะไร เดี๋ยว ก็เอาสามสี แล้วการ์ดเหรอไม่เอาอ่ะ ดูไม่ออก โอเค เราจะไปแช่อ่างกันทดลองจากอันเรนโบว์อันโบบอ4 4กับ5 สบาย ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาชมกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะต้องลาไปก่อนแต่ว่าเรายังไม่ลาตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราจะลาตรงนั้น ใช่ไหม ถูกไหมล่ะเราจะลากันตรงนั้น เฮ้ย ไปกันสิเอ้ยเร็วๆ ไปไม่ถึงสักทีอ่ะ งั้นไปทางนี้แล้วกัน เป็นไงเรากำลังจะไปต่อ เปลี่ยนภาพแล้วก็สวัสดีครับทุกท่านที่มาชม ก็จะสวัสดีด้วยนะครับ วู้ฮู้